สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้นะคะ Tukta ก็กำลังเดินทางไปบ้านเพื่อนแตงอยู่เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเอ้ยข่อยว่าสิแวะเอาอันขนม ว่าสิแวะเอาพายมื้อนี้ห้างเขาปิดหมดค่ะ เพราะว่าเป็นวันนั้น holiday เนาะค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาไปสำรวจบ้านเพื่อนของ Tukta นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านที่นางอยู่เด้อค่ะ หมู่บ้านนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ที่เดี๋ยวนะ Tukta นึกชื่อไม่ออกบัดสิเว้าอยู่ที่โคสเวลเด้อค่ะกับใกล้ๆแถวบ้าน Tukta อยู่นี่แหละค่ะ บ้านเพื่อนแต่งอยู่ห่างจากบ้าน Tukta ประมาณอัน 18 นาทีเองค่ะ อยู่บ่ไกลกันเนาะค่ะ โอเคนะคะขณะนี้ Tukta ก็ได้มาถึงอันบ้านเพื่อนสาวแตงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาเขาไปเช็คในบ้านนำเนาะค่ะ ว่านางเฮ็ดหยังอยู่นะคะบ่ได้บอกว่าสิมาเวลาใดเนาะค่ะ บอกแต่ว่าสิมาบ้านนางมื้อนี้นางส่วนนะคะ แต่ว่าบ่ได้นัดเวลาเนี่ยค่ะนี่คือวิวบรรยากาศอันอยู่หมู่บ้านนางเด้อค่ะ ช่วงเย็นอู้ยท่านผู้ชมนกกำลังบินแบบงาม เห็นบ่เนาะโน่นก็ฝั่งหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวเสียวของเข้าไปในบ้านค่ะให้ให้ให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องมาตำพริกตำโน่นตำนี่ ตอนนี้เจ้าของบ้านไปแต่งตัวอยู่ด้วยค่ะ อันมิสเตอร์จอห์นเล่าออกมาตอนรับคุยกับเล่าไปเบิ่งหันคุณอันนี้เอามาเองเด้อค่ะ คุณนั่งก็เตรียมอาหารบู๊จุดทอกจุดเทียนไว้โอ้ยพุ่นเด้อพุ่นโอ้ยมันหยังล่ะนี่โอ้ยแกงพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมมีแต่ถันชาย
I'm gonna put on the light.
This one, yes.
We had installed three different lights.
Yes นะอเล็กสูงมากดูมองไม่ เห็นหัวเลยนะคะ
Far too
<laughs> อเล็กสูงมาก ลูกชายแต่งนายเป็นเด็กน่ารักนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่คุณ boy handsome boy บางคนงามโอ้ยคนงามถือกุ้งมา
มาค่ะ
Leave it on the
ฝันโอ้ย
กุ้งค่ะ ผอมแล้วนะนี่
โอ้ยผอมวันนี้โอ้เขาหุ่นดี อย่าไปลูบท้องเดี๋ยวเขาเห็น <laughs> มานี่ค่ะสิภาพมาสวะ
I got
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอากุ้งลงโอ้
อ่ะลงไปนะคะเออพอแล้วพอแล้วอย่าเยอะ
ยพ่อพี่น้องเออ นี่นี่นี่ผู้สิตำ
Yeah, you're right.
กดวิดีโอเลยโอเคเนี่ยค่ะมา เดี๋ยวจะชิม ก่อน
Wait till you get to school.
อื มอ่ะ
เดี๋ยวจะชิมนะว่าอร่อยไหม
School chairs are like you be sitting in these, but worse. For like 6 hours. No, that's true about school chairs.
เค็ม หน่อยนึงว่ะ
หืม
เค็มหน่อยนึงเดี๋ยวใส่นี่อีก
พลอสใช่ไหม
เค็มนิดนึงนะคะ
เออกดพลอสใช่ไหม
อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวสิพากันกินข้าว You make this ham?
I mean, I prepared it.
Wow. Okay, nice.
<laughs>
Look, a big turkey, guys.
A big
โอเค โอเคน้ำมีอย่างน้อน้ำ
turkey. Giant turkey.
อันนี้ก็น้ำแค่
อันนี้กุ้ง
You want soda? I have soda.
แล้วก็สลัดน้ำ
I drink water.
Turkey.
จิ้ม
Giant
If I
อาหารเพียบ
turkey.
เลย
Personally, if I had cider, I'd be drinking cider right now.
Yeah, pass the salad.
ดู turkey. Oh, right here. Okay.
Let me get some water.
โอเค เดี๋ยวต่อคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปวิดีโอนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ Bye อเล็กซ์ อเล็กซ์สูงมาก Bye ไลชา
สูงบ่ลูกไส้อันรองเท้าเขียวจ้ะ
เออ Bye.